สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพูดของเรื่องของแนวคิดคนรวยนะครับ แนวคิดคนรวยนะครับ แนวคิดคนรวยนะฮะแนวคิดคนรวยนะครับ แนวคิดคนรวยเริ่มจาก mindset นะครับ mindset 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 คืออะไร เอ่อ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่า ความคิดกำหนดการกระทำไหมฮะ การกระทำกำหนดนิสัย นิสัยกำหนดความเคยชิน ความเคยชินกำหนดชะตากรรมชีวิต ดังนั้น ความคิดนี่แหละครับ มันจะเริ่ม เริ่ม มันจะกำหนดทุกอย่างในชีวิตเรา ถ้าคุณอยากเป็นคนรวย คุณก็ต้องมีแนวความคิดของคนรวย นั่นแหละคำนิยามของ mindset ก็คือแนวความคิดทุกอย่างทุกทั้งหลายทั้งมวลมันจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตเรา ถ้าคุณคิดแบบคนจน คุณก็จนก็จะจน ถ้าคุณคิดแบบคนรวย คุณก็จะรวย วันนี้เราจะมาพูด อันนี้เอ่อนาย T. Harv Eker นะฮะ เป็นคนรวบรวมไว้นะครับ แนวคิดคนรวยทั้งเจ็ดประการนะครับ อันนี้มีเจ็ดประการเนาะเอ่อจะมาเริ่มข้อแรกนะครับ แนวคิดคนรวย ข้อหนึ่งนะฮะ ไม่หวังมรดก ก็คือสร้างเนื้อสร้างตัวเองได้ สร้างตัวเอง สร้างตัวเองได้นะครับ ก็คือคนพวกเนี้ยไม่หวังมรดกนะฮะ เขาจะคิดว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะฮะ เขาจะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัว แม้คนพวกนี้จะไม่มีอะไร เขาก็จะสร้างให้ตัวเองมีขึ้นมาได้นะครับ คนรวยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไม่ได้จะไม่ได้จะรวยมาก่อนนะฮะ คนรวยส่วนใหญ่ไม่ได้รวยมาก่อนนะครับ อย่างเช่นในอเมริกาเนี่ย เขามีกฎหมายพวกเกี่ยวกับภาษีมรดกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับมรดก บางรัฐคือเขาจะส่งต่อมรดกถึงลูกหลานแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ จนลูกหลานบางคนเขาไม่ได้หวังมรดก มันทำให้คนอเมริกันเนี่ยมี mindset แบบว่าไม่หวังมรดกไม่รอมรดกนะครับ อืม มันก็เลยเราก็เลยเห็นแบบว่าคนรวยของอเมริกันเนี่ยไม่ได้หวังหวังมรดกกันนะ เขาจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองนะครับ ข้อที่สองก็คือ มีหัวการค้าแต่เด็ก อันนี้จะเห็นในอย่างบิลเกตเนี่ยเขา เขียนโปรแกรมขายแต่เด็ก อย่างบอเรนบัฟเฟต บอเรนบัฟเฟตใช่ไหม เขาก็ ส่งหนังสือพิมพ์แต่เด็ก อย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์ก มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยก็ เห็นไหมรวยเร็ว ทำ Facebook แต่เด็ก อย่างตัวผมเองผมก็มีประสบการณ์เงินหมื่นแรกที่ผมหาเองได้ในสมัยมัธยม ผมภูมิใจมาก ผมมองย้อนไปก็จะเห็นว่า เศรษฐีหลายคนเนี่ย มีแนวความคิด mindset ในการหาเงินตั้งแต่เด็กนะครับ ดังนั้นคุณเริ่มมีตั้งแต่วันนี้อนาคตไม่เกินสิบปีคุณรวยแน่นอนนะครับ ข้อสามก็คือ คิดใหญ่ Think big มากครับ Think big คนคนคิดใหญ่นะฮะมันไม่เหมือนกับคำว่าคิดแบบเพ้อเจ้อนะครับ คิดเพ้อเจ้อก็พวกโอ้ยคุณจะมีหมื่นล้านมีพันล้าน คนคิดใหญ่แบบคนรวยเขาจะคิดแบบมีจินตนาการเห็นภาพแห่งความสำเร็จแล้ว เช่น A ไป B นะครับ อันนี้คือจุดหมายของเขา เขาจะมองเห็นภาพ B ละ แล้วเขาก็จะเดินไปในแนวทางของเขาเขาจะคิดใหญ่ เช่นเขาทำร้านอาหาร เขาคิดใหญ่เขาคงไม่ทำแบบร้านกระจิตติดทำแบบไม่มีระบบทำแบบสเปะสปะเขาไม่คิดอย่างนั้นเขาจะคิดว่าต้องมีหลายสาขา มีแฟรนไชส์ทำอะไรก็ได้ อันนี้คือยกตัวอย่างร้านอาหาร เขาคิดใหญ่ นะครับ ข้อที่สี่ก็คือ ข้อที่สี่เปิดการไปแป๊บนึง อ๋อพอดีขายของโทษทีนะ โอเคครับโทษนะครับพอดีผมต้องใส่เสื้อกาวไปด้วยขายของไปด้วย โอเคข้อที่สี่ก็คือ มีรายได้หลายทาง คือคนพวกเนี้ยเขาไม่ยอมมีทางรายได้ทางเดียวแน่นอนเอายกตัวอย่างที่ผมเห็นในจังหวัดของผมเนาะจังหวัดเล็กๆเนาะ สามีเป็นหมอเปิดคลินิกภรรยาเปิดร้านทองเห็นไหมคนรวยเขาไม่ยอมมีรายได้ทางเดียวอ่าอย่าง ถ้าคุณจะเป็นลูกใช้กับคนที่ดูส่วนใหญ่บางคนอาจจะเปิดร้านค้าเนาะ อ่าถ้าคุณเปิดร้านค้า รายได้อีกทางก็คือคุณไปเปิดร้านค้าออนไลน์นี่เป็นการสร้างรายได้สองทางแบบง่ายๆนะครับ รายได้หลายทางนะครับ อย่าคิดว่ารายได้จะมาจากทางเดียวนะครับ ข้อต่อไปก็คือเรื่องของ อืม คนรวยเขาจะคิดแบบให้เงินทำงานนะครับ ให้เงินทำงาน คือ แม้ว่าเขาจะมีอาชีพนะเขาจะเก็บเงินไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเขาจะไม่เก็บใน เก็บออมเงินในรูปแบบของเงินสดอย่างเดียวนะครับ ให้เงินทำงาน คือเขาจะเอาเงินที่หาได้เนี่ยเขาพยายามหาหาหาเนาะเขาจะเอาเงินที่หาได้เนี่ย มันนี่ คือว่าเขาจะเอาเงินที่หาได้ เขาจะคิดเรื่องของการลงทุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปสร้าง asset ไปซื้อ asset asset ก็จะมีในเรื่องของ อะไรล่ะ อสังหา หุ้น พันธบัตร จะสังเกตว่าคนประเภทนี้นะคนรวยเขาจะไม่ฝากออมทรัพย์แน่นอน เขาจะฝากขั้นต่ำก็ เอ่อ อืมฝากประจำอะไรขั้นต่ำเนี่ยนะฮะเขาก็จะไม่ฝากออมทรัพย์แน่นอนนะฮะ เขาจะทำอะไรที่มันชนะเงินเฟ้อนะครับคนรวยนะฮะเขาไม่นั่นใช้แนวคิดแบบ ง่ายๆคิดแบบคนทั่วไปก็ทำ ผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฝากออมทรัพย์กันแน่นอน คุณเริ่มเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับจากการ ไม่ฝากออมทรัพย์ฝากอย่างอื่นนะ หรือไม่ก็เอาไปลงทุนในอสังหาแล้วแต่ อืม นะครับ ต่อไปข้อหกนะครับ เรียนรู้ตลอดเวลา คนพวกนี้จะทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ คือถ้า mindset เราเนี่ยเป็นคนที่ เป็นน้ำเต็มแก้วคือเอ้ยรู้ทุกอย่างแล้วเราจะไม่เกิดการเรียนรู้นะครับ ดังนั้นคนรวยเขาจะทำเป็นตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วเขาจะอ่านหนังสือเยอะ เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยเป็นการรับแนวคิดของคนอื่นเข้ามาเขาจะเป็นทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วเขาจะรับเข้ามารับเข้ามา ถ้าคนพวกทำน้ำเต็มแก้วเนี่ยเขาจะมีอคติคิดว่าตัวเองรู้และจะไม่เกิดการรับรู้แนวคิดดีๆคนอื่นเข้ามานะครับ ดังนั้นต้องทำตัวเป็นคนน้ำครึ่งแก้วเรียนรู้ตลอดเวลานะครับนี่สำคัญนะฮะ น้ำครึ่งแก้ว ใส่อะไรก็ได้นะครับ จงทำตัวเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ อย่างพระพุทธเจ้านะฮะเคยพูดไว้ว่าคุณสามารถเถียงเราได้ถ้าคำสอนไหนขัดแย้งกับชีวิต นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะพูดถึงศาสนาไหนนะ อืม ก็ คือเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ อย่างเราเรียนรู้ที่จะ อ่ะเรียนรู้อย่างค้าขายออนไลน์เนี่ย คือถ้าเราเกิดการเรียนรู้เราก็เรียนรู้กับการชิปปิ้ง อ่ะเราจะได้อะไรขึ้นมา แล้วก็เกิดการเรียนรู้ว่าชิปปิ้งสามารถ ชิปปิ้งไปต่างประเทศได้เราจะไม่คิดในกรอบว่าเอ้ยขายแค่คนไทยด้วยกันอย่าคิดแบบนั้นก็ไม่ได้ค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ย เราไปบวกกับแนวคิดของภาษา language ถ้าบวกกันปุ๊บสามารถไปขายสิงคโปร์ได้ สามารถไปขายอินโดได้ ยิ่งเปิดอาเซียนเข้าไปอีก เกิดการเรียนรู้มากมายนะฮะตลาดก็จะกว้างขึ้นต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ สมถะ เรียบง่ายนะครับ อันนี้คือหัวใจของคนรวยเหมือนกัน เอาถ้าคุณคุณคิดว่าคุณเป็นอย่าง คุณเป็น อะไรล่ะคุณเป็น วอร์เรน บัฟเฟตต์ คุณมีเงินเป็นแสนล้านเป็นหมื่นล้านอย่างนั้นนะ มันความสุขคงไม่ใช่แบบขับลัมโบกินี่ใช่ไหม มีคฤหาสน์ ไม่ใช่นะครับ เอ่อมันก็เลยว่าหลักธรรมะก็คือธรรมดาธรรมชาติ ธรรมดาคือธรรมะ นะฮะ คือเขาจะเข้าใจในเรื่องกฎของธรรมดาก็คือธรรมะนั่นเอง นะฮะ โอเคฝากไว้แค่นี้ฮะคือ คุณต้องมี mindset ของคนรวยคุณถึงจะเป็นคนรวยนะครับ นะฮะ ไม่ใช่ว่าอย่าไปแอนตี้ว่าเอ้ยคนรวยมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคนรวยดีๆก็มีนะครับ คือว่า บางคนไปคิดว่าเอ้ยคนรวยมันต้องทำธุรกิจไม่ดีอะไรเงี้ย ผมคิดว่า ถ้าเรามี mindset ที่ดีมีอคติ ทัศนคติที่ดีอะฮะเราก็จะรวยได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับฝากติดตามช่องของเราด้วยนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็กดปุ่ม subscribe ได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะนำพยายามนำเรื่องราวดีๆมาถ่ายทอดต่อนะครับ มีอะไรติชมได้คอมเมนต์ได้ในช่องข้างล่างเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ